สวัสดีค่ะ กิจกรรมกลุ่มย่อยของเราวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง การเดินทางของเสียงค่ะเด็กๆ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณ Kru thungmay ก็มีเพลงมาให้เด็กๆฟังนะคะ ไปลองฟังกันเลยค่ะ
ตื่นเช้ามาเจอหน้ากัน ทักทายไหว้กันยกมือสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สิงคโปร์เขาว่า ni hao ส่วนพี่น้องลาวยังเว้าสำบายด
你好你好สำบายดี
ี พม่าว่า မင်္ဂလာပါ Kumusta มาจากฟิลิปปินส์มาเลและบรูไนใช้เหมือนกัน
Kumusta
Selamat datang
Selamat datang
เวียดนามพูดว่า Xin chào กัมพูชาเขาว่า
Xin chào
ជម្រាបសួរ อินโดช้าช้าชัวชัว Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า ตื่นเช้ามาเจอหน้ากัน ทักทายไหว้กันยกมือสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สิงคโปร์เขาว่า ni hao ส่วนพี่น้องลาวยังเว้าสำบายด
你好你好สำบายดี
ี พม่าว่า မင်္ဂလာပါ Kumusta มาจากฟิลิปปินส์มาเลและบรูไนใช้เหมือนกัน
Kumusta
Selamat datang
Selamat datang
เวียดนามพูดว่า Xin chào กัมพูชาเขาว่า
Xin chào
ជម្រាបសួរ อินโดช้าช้าชัวชัว Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า
ค่ะ เมื่อเด็กๆฟังเพลงจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าช่วงคำถามน่ารู้กันนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆได้ยินเสียงเพลงนี้หรือไม่อย่างไรคะ ข้อสอง เสียงเพลงที่เด็กๆได้ยิน ได้ยินมาจากที่ไหนคะ ข้อสาม เด็กๆคิดว่าเสียงเดินทางมาถึงหูเด็กๆได้อย่างไรคะ ข้อสี่ เด็กๆคิดว่าเสียงเดินทางผ่านอากาศได้แล้ว ยังสามารถเดินทางผ่านอย่างอื่นได้หรือไม่คะ ข้อห้า เด็กๆคิดว่าเสียงเดินทางผ่านพื้นได้หรือไม่คะ เรามาร่วมกันหาคำตอบและตอบคำถามกันนะคะเด็กๆ ช่วงมาทดลองกันเถอะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีการทดลองมาฝากเด็กๆนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือให้เด็กๆนอนคว่ำเอาหูแนบพื้นเพื่อฟังเสียง จากนั้นนะคะให้เด็กๆใช้มือเคาะไปที่พื้นค่ะ หรือทิ้งเหรียญลงพื้น หรือใช้ช้อนขูดพื้น แล้วให้เด็กๆลองฟังสิคะว่าเด็กๆได้ยินเสียงอะไรบ้าง ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆนำผ้าผืนเล็กๆมาคนละหนึ่งผืนค่ะ แล้วให้เด็กๆนอนคว่ำลงกับพื้น แล้วเอาผ้ารองก่อนเอาหูแนบกับพื้นนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเคาะที่พื้น หรือโยนเหรียญ หรือใช้ช้อนขูดพื้น และเด็กๆลองทดลองฟังนะคะว่าเสียงต่างจากรอบแรกที่เด็กฟังหรือไม่อย่างไรค่ะ ค่ะ จากการทดลองดังกล่าวนะคะ จะสรุปได้ว่านอกจากเสียงจะเดินทางผ่านอากาศได้แล้วนั้น เสียงยังเดินทางผ่านพื้นห้อง และถ้าหากว่าเด็กๆนำผ้าขนหนูมาวางปิดหูเอาไว้ แล้วฟังเสียง เด็กๆจะรู้สึกว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินเบาลงนั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมกลุ่มย่อย การเดินทางของเสียงก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ